คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเดินเล่นสวนสาธารณะ ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ถ้าสมมติว่าท่านมาจากหนองคาย ถ้าท่านไม่เข้าบึงกาฬก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปพักผ่อนสวนสาธารณะใต้สะพานตรงนี้นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าตรงนี้เลย <coughs> ตรงท้ายรถตรงที่รถขาวจอดอยู่เนี่ยนะครับ <coughs> ข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปกับหนุ่มบึงกาฬครับท่านผู้ชมเลย <coughs> ฝนไม่ตกครับ แห้งแล้วนะครับ ที่มองเห็นตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร <coughs> แขวงทางหลวงอย่างนี้นะ ประตูเขาก็เปิดไปนิดๆหน่อยๆคือไม่อยากจะให้รถเข้าไปวิ่งนะครับ ช่วงนี้เขาทำความสะอาดข้างใน เขาจะส่งงานหรือไงประมาณนี้นะครับ นี่เลย สะอาดสะอ้านนะข้างในข้างขวามือก็ถนนไปโน่นนะครับ บึงกาฬวิ่งไปทางโน้นเลย แต่ท่านมาจากหนองคาย หรือมาจากไหนก็แล้วแต่ถ้ามาอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจใต้สะพานก็มากันนะครับ นี่เลยนี่เลย คราวนี้อ่ะเดินไปเรื่อยๆครับ สะอาดสะอ้านดีนะ ไปโน้นเลย มีรถก็ขี่ไป ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ต้องลอดใต้สะพานไปทางด้านทิศตะวันออกนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นรถบัสรถอะไรนะครับ จะมีที่จอดอยู่ ซองจอดรถบัสมีอยู่นะครับ ข้างทางด้านทิศตะวันออกของตัวสะพาน ทางด้านทิศตะวันตกที่อยู่ข้างหน้าหนุ่มบึงกาฬหรือบ่าวบึงกาฬนี่ก็จะมีที่จอดรถ เอาไว้จอดรถเก๋งรถปิกอัพนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่นะ เลยไปหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่ถ้าท่านมีรถบัสรถอะไรนักท่องเที่ยวมาก็ต้องเลยไปโน่นเลย ลอดใต้สะพานไปนะครับ อันนี้จะเป็นอาคารนะครับ อาคารอะไรแขวงทางหลวงหรืออะไรประมาณนี้แหละนะ อ่านว่าไงมองไม่เห็นเลย สวยนะ เดี๋ยวทำเสร็จตั้งนานแล้วนะ เสร็จตั้งนานแล้วสำหรับอาคารหลังนี้นะครับ ก็เดินเรื่อยๆไปนะครับ จะเป็นสวนสาธารณะ โอ้ ที่เดินที่อะไรนี่ โอ้ สะอาดสะอ้านดีครับท่านผู้ชม นี่เลย ข้างๆก็จะมีสวนดอกไม้ดอกอะไร มีต้นไม้นะครับ กลางคืนโอ้ยไฟสว่างสวยเลยครับท่านผู้ชม เต็มพื้นที่สวนสาธารณะเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตั้งแต่เย็นจนยันสว่างนั่นนะไฟนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินไปนู่นในริมโขงโน่นเลยนะครับ สะพาน ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ เดินต่อครับท่านผู้ชม สวยนะครับ <laughs> พื้นที่ตรงนี้สวยมากๆเลย มีกระท่อมมีอะไรนะครับ มานั่งกระท่อมแล้วก็มองไป รถวิ่งไปวิ่งมาบนสะพานนู่นแหละนะครับ เมื่อสะพานเปิดนะ ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะนะ ก็รอให้สะพานเปิดก่อนนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ห้า โอ้ ก็จะมาเป็นรูปเป็นร่างสวยงามขนาดนี้ได้ก็ใช้เวลา ห้าปีหกปีอะครับ ท่านผู้ชม โอ้ใช้เวลานานมากๆเลย แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นสวน นะ มีแต่ป่าแต่เขาเท่านั้นแหละนะครับ แต่มาบัดนี้ก็อย่างนี้แล้วครับ ท่านผู้ชม บรรยากาศ น่าเดินเล่นนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นนะ หนุ่มเหมือนกันมาตอนบ่ายก็แดดกำลังจ้าอยู่เลยนะครับ <coughs> มีมุมหลายมุมนะครับ มุมดอกไม้ มีสวนไม้ นะครับ สวย มาแล้วก็ต้องไปดูสะพานในลำน้ำโขงนะครับ <laughs> ไปเป็นยังไงน้ำโขงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะ สีสันสวยงามนะครับ นี่ <laughs> ดูเหมือนกันเห็นแต่เงาแว๊บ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 เออนะ ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายประมาณบ่ายสามสี่โมงแล้วล่ะนะครับ <coughs> พาท่านผู้ชมมาเดินเล่นสวนสาธารณะ ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ พอเดินไปเดินมาก็มาเดิน ตรงลานพญานาคนี้นะครับ จะเป็นลานพญานาคว่าอย่างนี้นะ โอ้กว้างนะครับเขาปูด้วยอิฐบล็อก นะครับ บุกอิฐต้นหนอนเนี่ยนะครับ มาปูให้คนได้เดินเล่นเดินอะไรกันนะครับ สวยสวยสวยบรรยากาศยามเย็นๆโอ้ มีคนมาถ่ายรูปถ่ายอะไรมันก็หนุ่มบึงกาฬนะนะ <laughs> วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ฝนคงไม่ตกนะ นู่นเลยลงน้ำโขงนู่นเลยนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ สวยสวยสวยนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว